สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ ผมได้สอนการแสดงข้อมูลจัดการธนาคารไปแล้วนะครับ ข้อมูลบัญชีธนาคาร คลิปนี้ก็จะมาทำตัวที่เป็นแก้ไขกับตัวปุ่มลบนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นลบแก้ไขของบัญชีนะครับ ถ้าผมกดคลิกปุ่มแก้ไขนะครับ ตัวนี้มันจะส่งค่า act ไปที่ member อยู่นะครับ ตรงนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาแก้ในไฟล์ที่เป็นอ่า ในส่วนที่เป็น bank นะครับผม bank underscore list php นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นนะครับตรงนี้นะครับอ่าใน a href นะครับ ตัวนี้มันจะบอกว่าลิงก์ไปที่ member php นะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น bank php นะครับ ส่งพารามิเตอร์ act เท่ากับ edit นะครับ พอ act เท่ากับ edit แล้วก็ส่ง mid นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น id นะครับ แล้วก็ตัวนี้ row member ก็เป็น id นะครับ ในส่วนที่เป็น row member นะครับ ให้ทุกคนนะครับไปเปลี่ยนด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้อ่าในการเช็คมันไม่ row ไม่ชนกันนั่นเองนะครับอ่าไปเปลี่ยนด้านบนด้วยก็จะเป็นในส่วนที่เป็นอ่าตรงนี้นะครับ result นะครับ ตรงนี้อ่าตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วผมก็จะเปลี่ยนอันแรกก็จะเป็น stmt นะครับ ตัวนี้เป็น bank bank นะครับ อ่า แล้วก็ก๊อปตรงนี้มา มาใส่ตรงข้างล่างนี้ด้วยที่เป็น execute นะครับ แล้วก็ result result ตรงนี้ก็จะเป็น bank นะครับ bank แล้วก็เราจะทำให้มันเป็นระบบนะครับ ไม่ต้องไปก๊อปมา อย่างน้อยก๊อปมาแล้วก็เปลี่ยนตัวแปรให้มันด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ แล้วก็เอา result bank เนี่ยครับ มาวางแทน for each ตรงนี้ อ่า ที่จะเป็น result mem นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างในนะครับ row underscore member เปลี่ยนเป็น row underscore bank ซะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของจัดการข้อมูลบัญชีแล้วนะครับ ก็โค้ดก็จะเป็นชุดนี้ เราจะใช้ตัวเป็น row bank แทนนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแค่ row ใน for each แล้ววน loop มันจะหา row ไม่เจอถ้า อ่า มันจะหา row ไม่เจอนะครับ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนใน echo ด้วยนะครับ ผมลองกด save แล้วก็ไปลอง refresh ดู อ่า เห็นไหมครับ ข้อมูลจะหายไปหมดเลย เพราะเราเปลี่ยนใน for each แล้ว ให้ทุกคนนะครับ ก๊อป row bank นะครับ มาวางไว้ต่อได้เลย ใน id ใน b bank b name แล้วก็ b number นะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น row bank ให้หมด แล้วก็ต่อมานะครับ ใน id เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น row bank นะครับ ตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็กด save ไปนะครับ แล้วก็ไปลอง refresh ดูครับ มันจะกลับมาเหมือนเดิม แล้วเรากดแก้ไขข้อมูลนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ มันจะส่งค่า Edit นะครับ act เท่ากับ edit นะครับ แล้วก็ id เท่ากับ หนึ่ง ตัวนี้ พอมันส่งค่ามาแล้วนะครับ มันก็จะไปเข้าเงื่อนไขที่อยู่ในไฟล์ bank ตัวนี้นะครับ ถ้าส่งค่า act เท่ากับ edit นะครับ ให้เรียกใช้ include ไฟล์ที่ชื่อว่า bank underscore edit php นะครับ ในเข้าเงื่อนไขของ else if ตัวนี้นั่นเอง อ่า เราก็จะมาทำไฟล์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ผมจะเอาชื่อมานะครับ แล้วก็มา new ไฟล์ใหม่ แล้วก็สร้างเป็น bank underscore edit php นะครับ ตัวนี้ อ่า อย่าลืมนะครับ php เช็คด้วยนะครับว่าเราพิมพ์ถูกหรือเปล่านะครับ อ่า ตรงนี้บางคนพิมพ์ภาษาติดหรือว่าลบไม่หมดมันก็จะเพี้ยนไปเลย เพราะมันหาชื่อไฟล์ว่ามันหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าที่ผมทำก็เจอหลายครั้งว่าพิมพ์ภาษาไทยติดไปแล้วแล้วลบออกไม่หมดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดเซฟไปเป็น bank underscore edit เราก็จะก๊อป r form ของเขามาก่อน อ่า ที่เป็น bank add นะครับ ตัวนี้ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนที่เป็น bank add นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค เดี๋ยว อ่า ก๊อปมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาวางแทน มาวางทับเข้าไปนะครับ เป็น อ่า โอเค แล้วมาวางไว้ใน bank edit แล้วก็กด save นะครับ เรามาลองเช็คดูนะครับ กดย้อนกลับไปก่อน ถ้ากดแก้ไขข้อมูลนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นส่งค่ามานะครับ แต่ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ข้างบนหัวว่าเป็นแก้ไขนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าอันนี้คือส่วนที่เป็นแก้ไขข้อมูลนะ ในเป็น bank edit อ่า ตัวนี้ข้อมูล แก้ไขข้อมูล อ่า แก้ไขข้อมูล อ่า โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะไปหาตัวอย่างที่เป็นการแก้ไขนะครับ มาหนึ่งตัวอย่าง อ่า ผมจะไปเอามาที่ member edit เลยก็ได้ครับ อ่า ตัวนี้จะเห็นตรงด้านบนนะครับ เนี่ยครับ php นะครับ ตรงนี้จนถึง อ่า query ปิด php ตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ก๊อปมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาตั้งแต่ php เปิดจนถึง php ปิดตัวนี้ มาวางด้านบนจาก bank edit เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า น่าจะได้มาแบบนี้มา โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแก้ต่อเลยนะครับ ในส่วนที่เป็นข้างในนี้นะครับ มันบอกว่า isset get รับค่าเป็น mid มา แต่เราเป็น id เฉยๆของตาราง bank รับค่า id มาเชื่อมต่อฐานข้อมูล แล้วก็พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วมาประกาศ อ่า statement ก็จะเป็น stmt b แล้วกัน ย่อมาจาก bank แล้วก็ select star from ในนี้เป็น bank นะครับธนาอ่า where ด้วย id นะครับ id เฉยๆนะครับ where ด้วย id order by ด้วย id นะครับ ตัวนี้ พอเรา ประกาศทำการ statement เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาทำการ execute ค่า get มันคืออ่า id ตัวนี้ stmtb อ่าต้องแก้ให้ตรงนะครับ แล้วก็ row em ตรงนี้มันย่อมาจากอ่าที่ในตาราง member เราจะเปลี่ยนเป็น row b นะครับ ก็คืออ่าข้อมูลของธนาคารนั่นเองนะครับ แล้วข้างในก็จะเป็น stmtb อ่า pdo fetch exhaust นะครับ ตัวนี้ พอเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า query ผิดพลาดให้มันกลับไปหน้า index นะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น stmt row b นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ พอเสร็จแล้วเราลอง refresh ดูครับ อ่า ข้อมูลยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่ามันต้องส่งข้อมูลที่มีในฐานข้อมูลมาก่อนนะครับ ถ้าผมกด ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ อ่า พอแก้ไขตรงนี้มันก็จะมาโชว์ที่เป็น ไอ ดี ที่หนึ่งเท่านั้นที่จะเข้ามาโชว์ในนี้ อ่า เราไปเอาตัวอย่างมาใน Member Edit สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่เป็น อ่า value นะครับ ตัวนี้ อ่า value เอา value มานะครับ value มานะครับ แล้วก็มาแก้ใน input type นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมี type text name b name นะครับ มาวางต่อด้านหลัง b name เลย เพราะว่าเราจะได้เช็คว่าใน field มันตรงกันหรือเปล่านะครับ b name เราก็ copy b name มา แล้วก็มาวางไว้ใน row นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ row em เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า row b แทนนะครับ ตัวนี้ พอเราได้ตัวแบบมาหนึ่งอันแล้ว เราก็ copy มานะครับ copy มา จนถึงปิด php นะครับ ก๊อปมาเลย อ่า แล้วเราก็ อ่า โอเค โอเคครับ ผมน่าจะเอาลืมฟันหนูมาอีกอันนึง อ่า โอเค ก๊อปมา ก๊อปมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาวางไว้ที่ด้านล่าง input ของเขาเหมือนกัน เป็นจะเป็น b number แล้วก็มาวางเป็น b number อ่า b number แล้วก็ธนาคารตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มาดูตัวอย่างที่ select อ่า ที่เป็น อ่า ตัวนี้ อ่า จะเห็นว่าเขาก็ใส่เครื่องหมาย php เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ไปยัดไว้ใน value ด้วย แล้วก็ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราจะ copy อ่า option มาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ของธนาคารของเรานั่นเองนะครับ copy option มา พอเรา copy แล้วก็มาวาง วางเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนให้มันเป็นข้อมูลที่เข้ามาจาก database ก่อน ก็จะไปเอาตัวต้นแบบมาก็คือ ในโฟลเดอร์นี้ อ่า ในไฟล์นี้ แล้วก็มาวาง โอเค พอวางเสร็จแล้วเราก็ลบ แล้วก็ลบนะครับ ข้างใน value ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็มาวาง โอเค ก็จะได้มาแบบนี้ แล้วก็ row ตรงนี้เปลี่ยนให้เป็น row b เหมือนกัน row b นะครับ แล้วก็ name เป็น b bank นะครับ ข้างในก็ไม่ใช่ m level แล้ว เปลี่ยนเป็น b bank แล้วก็ b bank อ่า มันก็จะได้มาแบบนี้นะครับ โอเค พอเราได้มาแล้วเราลองไปเซฟดูนะครับ ผมกดย้อนกลับนะครับ ผมจะแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ผมกดคลิกปุ่มแก้ไขนะครับ อ่า ข้อมูลธนาคารกรุงไทยก็จะเข้ามานะครับ แล้วก็ชื่อ แล้วก็เลข อ่า แล้วถ้าเราแก้ก็จะเลือกต่อ โอเค เรากดยกเลิก อ่า ตัวปุ่มยกเลิกนี้ให้ทุกคนไปแก้ด้วยนะครับ ใน Form Edit จะเห็นไหมครับว่าไอ้ปุ่มยกเลิกที่เอามาเรามันยังเป็น Member อยู่ ให้เปลี่ยนเป็นแบงค์ อ่า เป็นแบงค์ โอเค ตัวนี้ แล้วลองไป refresh ดู จัดการบัญชีนะครับ ผมจะแก้ไข ไอ ดี ที่สองนะครับ ธนาคารกรุงเทพ กดคลิกปุ่มแก้ไข ก็จะมีธนาคารกรุงเทพมา ในส่วนนี้ เรากดยกเลิก แล้วก็ต่อมานะครับ มันยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ มันต้องมีไฟล์ที่เป็นการแก้ไขลงฐานข้อมูลด้วย เพราะว่าตอนนี้มันแค่โชว์เฉยๆ เราจะส่งค่าเข้าไปแก้ไขด้วยนะครับ เราก็ไปเอามาอ่าสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นอ่า member edit แต่มันมีไฟล์รูปเราไม่เอานะครับ เอาเป็นตัวที่เป็นอ่าอ่า type edit แล้วกันนะครับ ตัวนี้ type edit db แล้วกันครับ เอาตัวนี้มา แล้วก็เราก็ไป save as มานะครับ อ่า พอผมกด save as มานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น bank นะครับ bank bank underscore edit underscore db นะครับ ตัวนี้พอกด save ไป แล้วก็เราเช็คตัวนี้นะครับ print r ไว้ก่อน เปิด print r ไว้ก่อน อ่า เปิด print r ไว้ก่อน ใน bank edit นะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ มาดูใน form action นะครับ ว่าไอตัวแก้ไขมันยัง action ไปที่ไฟล์ที่เพิ่มข้อมูลอยู่ที่ไม่ใช่เป็นแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็น bank underscore edit ด้วยนะครับ ตัวนี้ให้มัน action ไปถูกไฟล์นะครับ bank underscore edit underscore db php นะครับ ส่งค่าเป็น method ค่า post ไปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กด save นะครับ โอเค อ่า ตัวนี้ ในส่วนที่เรากดแก้ไขข้อมูลนะครับ ผมกดแก้ไขข้อมูลไป แล้วก็กดบันทึกเลย อ่า จะเห็นว่าที่มันส่ง array เข้ามานะครับ จะมี b bank นะครับ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ b name นะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็ b number นะครับ ตอนนี้มันส่งมาครบ สาม นะครับ ก็คือในฐานข้อมูลเรามี สาม field ส่งมาถูกต้องหมด แต่อีกหนึ่งอย่างที่มันไม่ส่งมาก็คือตัวพารามิเตอร์ที่เป็น ไอ ดี ของ primary key ของตารางนั้น เพราะมันจะเทียบไม่เจอว่าตารางไหนที่จะแก้ไขข้อมูลก็คือ ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะถ้าส่งมาแบบนี้มันจะแก้ไขไปทุกตารางเลย อ่ะ ทุก field เลย ทุกคอลัมน์เลย อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาทำตัวที่เป็น type hidden นะครับ input type hidden ตรงนี้ เดี๋ยวให้ทุกคนไปหาตัวอย่างมาก็ได้ครับ สักหนึ่งตัวอย่าง ใน member edit นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ member edit ด้านล่างนะครับ เขาจะส่งมาเป็น ไอ ดี นะครับ อ่า กับรูปมา แต่เราจะแก้ไขใน bank edit ก็คือส่งมาในตัว input นี้ก็จะเป็น input type hidden นะครับ name ด้วย ไอ ดี เฉยๆนะครับ ไอ ดี แล้วก็ตรงนี้ role เป็น role b นะครับ แล้วก็ข้างในเป็น ไอ ดี เฉยๆนะครับ ตัวนี้ แล้วเราก็กด save ไป เรามาลอง refresh ดูครับ อ่า พอผมแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ กดบันทึกข้อมูล ในส่วนที่ส่งมานะครับ จะมี ไอ ดี มาด้วยก็คือ ไอ ดี หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะมา where ตัวนี้ เราจะแก้ไขแค่ ไอ ดี ที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำตัวที่เป็น Bank Edit ดี บี นะครับ รับค่ามาจากฟอร์มนะครับ ตัวนี้เราปิดไปก่อนนะครับ อ่า ในส่วนที่เป็น ที ไอ ดี ตัวเนี้ยเราลบออกให้หมดนะครับ เราจะมาเอาตัวที่เป็นในฝั่งของ bank underscore add นะครับ อ่า ดี บี ตัวนี้เห็นไหมครับ เราก๊อปมา มาวางแทนเลยนะครับผม อ่า เราก็จะได้ตัวที่เป็นของธนาคารเรามาแล้ว แล้วก็ต่อมานะครับ ไอที่เราจะเอามาอีกอันนึงก็คือ ไอ ดี นั่นเอง รับค่า ไอ ดี มา แล้วก็ข้างในเป็น ไอ ดี โอเค แล้วก็ข้างบนนะครับ t name ตัวเนี้ยให้เปลี่ยนเป็น อ่า b bank ก็ได้ครับ อ่า isset เฉยๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ในส่วนที่มันเป็น เอส คิว แอล update นะครับ ตัวนี้มันจะบอกว่าอัปเดตไปที่ตารางอะไรนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตาราง bank แล้วก็เซตด้วยตัวนี้นะครับ อ่า เราก็จะกด comma แล้วก็ enter ลงมา enter ลงมาเยอะๆนะครับ ตรงนี้ เราจะให้มันเซตตรงนี้มานะครับ t name ตัวนี้ เราก็เว้นปุ๊บ แล้วก็เว้น อ่า ก็คือ สาม อันนะครับ ก็จะเป็น b bank นะครับ ตัวนี้ b bank มาใส่แทน แล้วก็เป็น b bank แล้วก็ b name แล้วก็เอา b name มาใส่แทน แล้วก็เป็น b name แล้วก็ b number เอา b number มาใส่ แล้วก็เป็น b number อ่ะ สามตัวนะครับ ต้องเท่ากันหมดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่มา where นะครับ where ด้วย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่เราเอาเข้ามา แล้วก็จะเป็นรับค่าเป็น ไอ ดี มา ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ไอ ดี นะครับ แล้วก็ ไอ ดี เป็น int แต่ไอตัวที่เป็น string เนี่ยครับ t name ก๊อปมาก่อน อย่าเพิ่งนะครับ ก๊อปมาก่อนแล้วมาวาง วาง เราก็จะเปลี่ยนให้ตรงนะครับ จากสิ่งที่รับมานะครับ ในค่าโพสก็จะเป็น b bank แล้วก็ b bank ใน b name อ่า โอเค แล้วก็ b number โอเค เรารับมา สาม คอลัมน์นะครับ ตัวนี้ในการแก้ไข พอมันแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ก็มา echo ตัวที่เป็น ซี ดี เอ็น ของ Sweet Alert นะครับ เพื่อในการแจ้งแจ้งเตือนตัวนี้ พอมันแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ให้มันแก้ไขปุ๊บ แล้วก็เด้งไปที่หน้าแบงค์นะครับ ไม่ใช่หน้าไทยนะครับ เพราะเราเอาไฟล์ต้นแบบเข้ามาใช้ตัวนี้ ให้หน้าที่เป็นแบงค์ไปนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองแก้ข้อมูลดูนะครับ ว่าข้อมูลเราได้แก้ไขถูกไหมครับ อ่า ตอนนี้ผมจะแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นธนาคารกรุงเทพ ไอ ดี ที่หนึ่ง แล้วก็ชื่อนายวัยวุฒิ อ่า ตัวนี้ dev แล้วก็ตัวเลข อ่ะ สามสามสาม นะครับ ผมกดบันทึกข้อมูล อ่า มันจะบอกว่า bank underscore edit db php อ่ะ เราไปดูนะครับว่าตัวนี้มันหา ไม่เจอนะครับ เราไปเช็คดูนะครับว่าไฟล์นี้ bank bank edit underscore db อ่า ใน action นะครับ ผมว่าเราน่าจะพิมพ์อะไรผิดไปหรือเปล่า อ๋อ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ b number นะครับ ก็ b number ตัวเนี้ย มันจะไม่มีตัวที่เป็นฟัน อ่า คอมมานะครับ ลบก่อน อ่า ตัวสุดท้ายให้มันผิดนะครับ โอเค ผมกดแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็เป็นธนาคารกรุงเทพ ชื่อ อ่า ตัวนี้ แล้วก็ ห้าห้าห้า กดบันทึกข้อมูลนะครับ อ่า แก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับ ตรงนี้ ไอ ดี ที่หนึ่ง เปลี่ยนเป็นธนาคารกรุงเทพแล้ว แล้วก็ชื่อก็เปลี่ยนแล้ว แล้วก็เลขบัญชีก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาเช็คดูนะครับ ตรงนี้เรากด browse ดูใน database อ่า ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วผมเปลี่ยนกลับมานะครับ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ลบตัวนี้ออก อ่า แล้วก็กดบันทึกข้อมูล อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ อ่า คลิปนี้จะยาวนิดนึง เพราะว่าเราจะทำลบไปด้วยเลยนะครับ พอแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เราไปดูที่ อ่า ไฟล์ที่ชื่อว่า bank underscore list php นะครับ ตัวนี้ด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าข้อมูลยืนยันการลบนะครับ ตัวนี้ อ่า a href ไปที่ member del นะครับ ไม่ใช่นะครับ เราเปลี่ยนเป็นคำว่า bank นะครับ bank del php นะครับ ส่ง mid เป็น ส่งเป็น id นะครับ แล้วก็ row bank นะครับ ตัวนี้ row bank นะครับ ให้มันเหมือนใน list นะครับ row bank เป็น id นะครับ โอเค กด save ไป เราจะไปหาไฟล์ต้นแบบเป็นการลบนะครับ ก็จะในอยู่ในที่ อ่า member del ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก๊อปมาเลยนะครับผม หรือว่า save as นะครับ save file as นะครับ ตัวนี้ให้เป็น bank del php นะครับผม อ่า bank del php พอกด save มาก็จะได้ไฟล์นี้เข้ามาแล้ว เราก็จะมาแก้หลักๆนะครับ ลบมันจะง่ายครับ เพราะมันจะไม่มีอะไร เพราะมันลบจาก ไอ ดี เลย โอเคนะครับ อันดับแรกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ get mid เป็น id ทั้งหมด อ่า id นะครับ รับค่าเป็น id ตรงนี้เป็น id แล้วก็ stmt delete from ตารางอะไร ตาราง bank อ่า แล้วก็ where ด้วย id นะครับ id เฉยๆ แล้วก็เท่ากับ id เฉยๆ ในส่วน by param mid ก็เปลี่ยนให้เป็น id แล้วก็ id ตรงนี้ตัวแปร id pdo ตัวนี้ แค่นี้นะครับ ในการลบก็จะเสร็จแล้ว แล้วก็ในส่วนที่เป็น Windows Location ให้มันเด้งไปหน้าแบงค์ด้วย แล้วก็วิ่งไปหน้าแบงค์ด้วยนะครับ โอเคครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราลอง refresh ดู ผมจะลบ ไอ ดี ที่สองนะครับ ตรงนี้ธนาคารกรุงเทพ ผมกดคลิกลบ มันจะอ่า on click ขึ้นมาก่อนนะครับ JavaScript จะทำงานก่อน แล้วก็กดโอเค อ่า พอกดโอเค ข้อมูลก็จะหายไปเลย แล้วก็ไปดูที่ฐานข้อมูลนะครับ ตอนนี้มีสอง ผมไปกด browse ดู ข้อมูลก็จะเหลือแค่หนึ่งนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวอยู่ครับผม ครับ สวัสดีครับ